ผู้ป่วยโรคไต เบาหวาน ความดันสูง ทำไมไม่แนะนำให้ดื่มนมวัว ข้อที่หนึ่ง ในนมมีน้ำตาลแลคโตสสูง โดยแม้แต่เป็นนมจืด แต่จะมีน้ำตาลสูงมากๆ โดยเทียบกับครึ่งหนึ่งของน้ำอัดลมกระป๋องเลยทีเดียว ซึ่งน้ำตาลในนมไม่ได้มีรสหวาน แต่เป็นรสชาติจืด เรากินจึงไม่ค่อยรู้สึกหวาน ดังนั้นนะครับ คนส่วนใหญ่เวลากินน้ำตาลแลคโตสหรือกินนมนะครับ ก็รู้สึกว่าไม่หวาน แต่เมื่อดื่มขึ้นไปนะครับ จะมีภาวะการย่อยได้ไม่ดี มีหลายคนนะครับในเอเชียจะมีภาวะแพ้นมวัว เนื่องจากว่าเกิดการย่อยตรงน้ำตาลแลคโตสนี้ไม่ได้ และน้ำตาลนมเหล่านี้นะครับจะเป็นอาหารที่ดีต่อจุลินทรีย์ไม่ดี ดังนั้นนะครับก่อให้เกิดเชื้อราได้ แล้วก็ระบบทางเดินอาหารสำหรับผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานไม่ดีนะครับ ดังนั้นจึงไม่ค่อยแนะนำสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน แล้วก็โรคไตครับ สอง โปรตีนในนมวัวมีโปรตีนเคซีนค่อนข้างสูง เรามารู้จักกันก่อนนะครับว่าเคซีนคืออะไร โปรตีนเคซีนเป็นโปรตีนนมที่ค่อนข้างย่อยยาก เป็นส่วนที่กระตุ้นการเกิดภูมิแพ้ในมนุษย์ด้วย ดังนั้นในปกตินมวัวนะครับจะสามารถสกัดได้มา สอง อย่างด้วยกันนั่นก็คือนมเคซีนนะครับ ซึ่งเอามาทำชีสกันนั่นเองนะครับ ที่เราทานชีสที่มันเหนียวๆนะครับ นั่นก็คือนมเคซีนที่ย่อยยาก มีลักษณะคล้ายๆกาว โดยนมวัวสกัดออกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นนมเคซีนที่เป็นนมมีความเหนียวแบบนี้นะครับ และเวย์โปรตีนนะครับ จะสกัดออกมาได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นนมที่ค่อนข้างย่อยง่าย และมักจะใช้ในอาหารทางการแพทย์ ดังนั้นหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่าเวย์โปรตีนนะครับ ซึ่งเวย์โปรตีนนี้เป็นตัวที่ดีนะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ และทางการแพทย์นำมาใช้เป็นอาหารทางการแพทย์ ดังนั้น เอ่อ เราไม่ควรจะกินนมวัวที่เป็นนมที่ยังไม่สกัดนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากกินนมวัว ผมแนะนำให้กินตัวเวย์โปรตีนนะครับ สำหรับผู้ป่วยโรคไตเบาหวานและความดันนะครับ การกินนมวัวนะครับที่ไม่ได้สกัดนะครับ เป็นนมจากธรรมชาตินะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยหมอให้นมให้วัวกินนะครับ ไม่ได้หมอให้คนกิน แต่ว่าเราสกัดออกมาเฉพาะเป็นเวย์โปรตีนนะครับ ก็จะทานได้ง่ายกว่าและไม่กระทบกับผู้ป่วยโรคต่างๆนะครับ ดังนั้นตัวเวย์โปรตีนนะครับในทางการแพทย์จึงมีการพัฒนาออกมาหลายสูตรนะครับ พยายามเลือกสูตรที่มีเวย์โปรตีนบริสุทธิ์นะครับ จะเป็นเวย์ที่ดีต่อสุขภาพสำหรับผู้ป่วยนะครับ ถ้าเราต้องการที่ดีที่สุดของเวย์โปรตีนนะครับ ผมแนะนำเวย์โปรตีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นเวย์โปรตีนที่ให้โปรตีนสูงและก็ของเสียต่ำครับ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการดูแลสุขภาพ สามารถทักเข้ามาได้เลย ทางทีมงานเราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาครับ